อย่าหยุดร้อง ขอมอบเวทีนี้กับน้องเบลกับเพลง ขอใจ
แลกเบอร์โทร
แลกเบอร์โทร เชิญ
เชื่อ ฮะฮะอยู่สนุกใจอยู่สนุกดีครับ เชื่อ ขนมขนมขนม เชื่อ แกดูเชื่อเชื่อก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักจะรัก เออตัวเอง
เอาไปเก็บด้วยเหรอ เอาไม่ชอบเหรอ
ก็เลยแค่พอแต่ไม่ทำใจไม่เคยจะดูใช่ไหม เรามาทำเราเองไม่เก่งก็เกินได้แค่ได้จีบโทรหา เดินไป ไม่หรอกแต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกมา ช่วยกันเร็วใจกำลังเข้าสู่บริการโอ้ย นิ้วงอเลย หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอาไป โอ้ โอ้ แม่เห็น ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของ นะหัวใจของ ฉันนะว่า แลกเบอร์ โอ้ เอาแล้ว
โอเค ประเบิ
เฮ้ยจุดหยุดแล้ว ช็อตอยู่เลยครับ
แล้วตกลงขนมที่ผมสั่งผมจะได้กินตอนไหนเนะฮะ
โอ้ย
ผมสั่งขนมที่คุณเอาอาหารว่างมาให้ผมนะ
เดี๋ยวอยากให้ลองเล่นสักตาไหมครับ
อะไรนะ
เล่นสักตาไหมครับ
วายพี่เจ็บมาเยอะ พี่โดนไปแล้ว
บอล